สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครกำลังคลั่งไคล้คุณอยู่นะคะ วันนี้นุ่นจะมีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 5 กองนะคะ อันนี้คือกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 กองที่ 5 ให้คุณนะคะเลือกกองที่มีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ แล้วอธิษฐานถึงเรื่องราวของคุณกับของเรื่องราวของคุณว่าเนี่ยตอนนี้กำลังมีใครที่คลั่งไคล้คุณอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่หาคำตอบให้คุณกันนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วเนาะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตอ่านไพ่กองแรกเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ใครกำลังคลั่งไคล้คุณอยู่ ควีนถือดาบ คนที่เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงดูภายนอกดูแรงๆนะคะ The Fool น่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ คุณอาจจะเจอเขาจากการเดินทางก็ได้นะคะ คนคนนี้ สามถ้วย สามถ้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้ หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำมานะคะ หรือคุณอาจจะไปเจอจากสถานท่องเที่ยวเนาะ Temperance มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณเป็นเพื่อนกันเนี่ย คือตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าเขาคลั่งไคล้คุณมากเลยนะคะ หนึ่งไม้เท้า เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ไม่ได้เป็นในรูปแบบของเพื่อนละ มันกับเขารู้สึกพิเศษกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ ระหว่างคุณกับคนที่เขาคลั่งไคล้คุณเนี่ย สี่เหรียญ เขาจะมีความรู้สึกหึงหวงคุณมากเป็นพิเศษนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เจ็ดไม้ บางทีอาจจะหึงหวงจนคุณรู้สึกรำคาญ หรือมีการบล็อกกัน หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยบล็อกเขานะ ห้าไม้ เป็นคนที่คุณเคยเดินจากความสัมพันธ์ หรือเขาเคยเดินจากความสัมพันธ์คุณไปเขาว่าอัศวินเหรียญเขารู้สึกกับคุณมานานแล้วนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนรู้สึกตัวช้านะคะ The Sun เนี่ยมันต้องเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก หรือว่ามันอยู่ในแวดวงในชีวิตคุณเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นผ่านจากเพื่อน เพื่อนของเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนคุณเคยเจอกัน แล้วบางคนเนี่ยอาจจะเคยตัดความสัมพันธ์กันไปนะ แล้วเขามีการกลับมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เนิ่นนานและความรู้สึกเนี้ยแต่อาจจะเพิ่งชัดเจนนะคะคนที่เขากำลังคลั่งไคล้คุณเนี่ยจะมีลักษณะประมาณนั้นแต่แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังไปเรื่อยๆนะคะถ้าคุณเปิดใจให้เขาเนี่ยถ้าคุณปลดบล็อกหรือว่าคุณลองเปิดใจมองเขาดูเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็จะไปเรื่อยๆแต่เขาเป็นคนที่เรื่อยๆแต่มั่นคงนะแต่มันก็ยังไม่ได้หวือหวายังไม่ได้ขึ้นว่าเขาจะขอคุณเป็นแฟนหรือจะแสดงถึงความรู้สึกแบบบอกสารภาพอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะยังแต่นั่นจะไปในรูปแบบที่พยายามใส่ใจหรือแบบอาการเขาจะมีแบบออกจนคุณรู้สึกได้ว่าคนนี้น่าจะชอบคุณอยู่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ก็ลองสังเกตดูนะคะว่ามีใครที่มีแบบอาการเป็นแบบนี้อยู่ไหมนะคะยังไงก็ขอให้สมหวังนะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูส่วนดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปแล้วก็ฝากเจลมะขามป้อมด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากขาวใสนะคะราคาแค่69 บาทนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ค่ะมาต่อที่กองที่2นะคะคนที่คลั่งไคล้คุณเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงได้ควีนเหรียญนะคะได้ตรงกับไพ่กองแรกเลยคนคนนี้เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมานะคะชัดเจนนะ แล้วก็ Emperor นะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่การงานที่ดีนะคะมีแบบบริวารหรือว่ามีตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะสูงอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณหรือว่าเป็นชาวต่างชาติได้นะคะมันเหมือนโชคชะตานะคะที่นำพาให้คุณกับเขามาเจอกันนะเขาอาจมีเกณฑ์ไปได้ว่าคุณอาจกับเขาอาจจะเจอกันในโลกโซเชียลหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบอยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ1เหรียญเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ดีมากๆนะคะหรือเขามาเติมเต็มคุณหรือแบบมีสิ่งดีๆมอบให้คุณเสมอนะคะ3ถ้วยเขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือคุณรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นคนในแวดวงสังคมหรือว่าเจอกันจากงานเลี้ยงรุ่นงานสังสรรค์นะคะหรือการท่องเที่ยวนะ หรือเนี่ยคุณกับเขาอาจจะเจอกันอย่างกระทันหันนะเขาอาจจะเป็นรักแรกพบของคุณหรือคุณอาจจะเป็นรักแรกพบของเขานะคะคือเหมือนเจอกันแล้วมีความรู้สึกถูกชะตานะ หรือเขาเจอคุณแล้วเขาชอบคุณเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นยังไงต่อนะคะ เด็กถือดาบมันยังมีความเอาแต่ใจมันยังมีความไม่ได้ดั่งใจนะคะมีคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะจัดเมนต์มันจะมีการพูดคุยมีการสื่อสารหรือมีการรับรู้ข่าวคราวของกันและกันนะคะ8ถ้วยน่าจะเป็นคนที่ เคยเดินจากคุณไปหรือคนที่เคยไม่สนใจคุณหรือคุณอาจจะไม่สนใจเขาแล้วเขาแบบมองคุณมาตลอดนะคะ สองเหรียญมันเป็นคนเก่าๆหรือเป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วอะค่ะ เหมือนแบบคุณต้องน่าจะเจอกับเขาแล้วนะคนคนนี้ The Fool อาจจะเจอจากงานคอนเสิร์ตงานท่องเที่ยวงานสังสรรค์คืองานที่แบบ คุณต้องไปผจญภัยอะแล้วมันเป็นแบบว่าเป็นงานที่มีความสุขนะคะที่คุณไปเจอเขาอะ The Moon แต่มันจะมีความหวาดระแวงหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยแบบทำให้ความสัมพันธ์มันจบไปหรือความรักมันเคยพังไปก็ได้นะมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณด้วยนะที่มีความคลั่งไคล้คุณอยู่นะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังดำเนินไปในรูปแบบที่ไม่ได้ดั่งใจนะเหมือนมีการรับรู้ข่าวสารของกันและกันแต่ว่ามันยังไม่ได้มีความชัดเจนยังไม่ได้มีสถานะหรือบางทีอะ เขาเองก็ไม่กล้าที่จะมาขอโอกาสจากคุณเหมือนเขาเคยเป็นคนที่ปฏิเสธคุณหรือเคยถูกคุณปฏิเสธหรืออาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากันนะคะ <coughs> อาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากันก็ได้ซึ่งเนี่ยเขาก็แบบรู้สึกว่าความรักมันเคยพังหรือว่าเขาไม่กล้าที่จะสารภาพไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกเพราะกลัวมันพังนะคะเป็นในรูปแบบที่แบบ ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแต่ไม่ได้ทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2คนที่คลั่งไคล้คุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักดีอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเป็นรักแรกพบหรือเป็นอะไรก็ตามที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะอาจจะมีการรับรู้ข่าวคราวกันแต่ยังไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันมากหรือว่ายังไม่ได้มีการสารภาพถึงความในใจนะคะก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเจลมะขามป้อมนะคะทำให้ผิวขาวใสขึ้นนะคะราคาแค่69 บาทเท่านั้นใครสนใจนะคะทักมาสอบถามได้นะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ใครกำลังคลั่งไคล้คุณอยู่นะ10ไม้เท้าคนที่ทำงานของคุณหรือเปล่าคนที่เคยทำงานร่วมกับคุณนะคะ10ถ้วยแต่ว่าระวังคนคนนี้เขาจะมีครอบครัวมีเจ้าของมีคนรักแล้วนะ5ไม้เท้าคนที่คุณเคยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก2ไม้เท้าคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ Queen of Cups เป็นคนที่คุณเคยชอบเขาเคยช่วยเหลือเขาหรือคุณเคยทำดีกับเขาหรือเป็นคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะโดดเด่นมากๆอะค่ะ Justice เนี่ยเป็นคนที่เขาเคยผ่านการแต่งงานนะคะผ่านชีวิตการมีครอบครัวนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ <coughs> ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ The Fool มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆนะคะ บางทีคุณอาจจะเจอเขาจากการเดินทางหรือว่าทำงานไปเจอกันนะ สองเหรียญเป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่คุณน่าจะรู้จักอยู่ในชีวิตดีอยู่แล้วนะคะ Tower อาจจะเจอกันอย่างกระทันหันด้วยนะคะ หรือคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันแล้วความสัมพันธ์มันพังไปนะ เหมือนมีเหตุที่ทะเลาะกันไปนะคะแปดถ้วยมีการเดินจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปก่อนหน้านี้นะคะ Judgment แต่ยังมีการรับรู้ข่าวคราวของกันและกันอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่คุณน่าจะรู้จักดีหรือว่า ถ้าคุณไม่ได้รู้จักดีเนี่ยมันก็ยังน่าจะอยู่ในแวดวงสังคมหรือแวดวงที่คุณทำงาน แวดวงของการเรียนของคุณคุณน่าจะเคยเจอเขานะคะ คนคนนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะมีการวนกลับมาเจอกัน มีการมาในรูปแบบเนียนๆเพื่อนเป็นเพื่อนกันไป แต่สุดท้ายเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ยมันน่าจะชัดเจนว่าเขาไม่ได้คิดกับคุณแบบเพื่อน แล้วเขาก็อาจจะมีการหันหลังเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง มันผิดศีลธรรม เพราะตัวเขาเองอาจจะมีครอบครัว หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่มีแฟนมีครอบครัวนะคะ มันจะเป็นไปได้ทั้งสองกรณี ซึ่งเขาจะทำให้มันถูกต้องคือเดินถอยไป เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับคุณได้จริงๆ ทั้งที่จริงๆเขาพยายามจะทำตัวชิลๆทำตัวสนุกสนานให้พยายามเป็นเพื่อนของคุณให้ได้ค่ะ เหมือนกับคุณกับเขาเคยน่าจะมีความรู้สึกพิเศษต่อกันและกัน และการที่เขากลับมาเนี่ยเขาก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกมาในรูปแบบเพื่อน แต่พอสักระยะหนึ่งเนี่ยมันทำในแบบที่เขาคิดเขาพูดไม่ได้นะ เพราะเขาคิดมากกว่านั้น น่าจะมีการหยุดความสัมพันธ์และมีการเดินถอยออกไปนะคะ อาจจะห่างจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปนะคะ ก็สรุปว่าคนที่เขากำลังคลั่งไคล้คุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่คุณรู้จัก น่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเพื่อนร่วมรุ่นนะคะ หรือว่าเพื่อนที่เคยเจอกันหรือคนที่เคยเจอกันนะ แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีแฟนมีคนรัก อาจจะเคยผ่านการแต่งงาน หรือเขากับคุณอาจจะเป็นคนที่เคยคบกันก็ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะแบบแรกๆคือแบบไม่พยายามกลับมาแบบไม่ได้คิดอะไรพอนานๆไปความรู้สึกมันไม่ได้อะค่ะ เหมือนกับเขาอาจจะถลำลึกหรือคิดไปเกินกว่าเพื่อน แล้วมีการหยุดความสัมพันธ์แล้วถอยหลังกลับไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวการดูดวงส่วนตัวนะคะ นุ่นจะแนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากเจลมะขามป้อมนะคะสำหรับคนที่ต้องการมีผิวขาวใสนะคะ จุดด่างดำต่างๆ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ราคาแค่ 69 บาทเท่านั้น วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อที่กองที่ 4 นะคะ มาดูกันว่าใครกำลังคลั่งไคล้คุณอยู่นะคะ สองถ้วย คนที่คุณแอบรักแอบชอบเขาอยู่หรือเปล่า หรือเขาชอบคุณมากๆเลย คิงถือถ้วยเป็นคนที่ เขาเองอ่ะเคยมีการแสดงออก หรือว่าตอนนี้เขาก็ยังแสดงออกชัดเจนนะว่าเขาชอบคุณ หกไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่ทำงาน หรือคนที่คุยกับคุณอยู่นะตอนนี้ก็ได้นะคะเจ็ดดาบ หรือเป็นคนที่เคยแอบชอบคุณ หรือตอนนี้เขาก็ยังแอบชอบอยู่นะ อัศวินดาบ เขาพยายามแสดงออกชัดเจนนะว่าเขาสนใจอ่ะ เนี่ยค่ะ Lover อาจจะเป็นคนใน choice ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณมีความสนใจคนหลายคนนะ เจ็ดถ้วย คนที่คุณคิด คนที่คุณรู้สึกอยู่ในใจคุณนั่นแหละ คือคนนั้นนะคะ คนที่เขาดูสมบูรณ์แบบ หรือคนที่เป็นคนในฝันคุณ หรือคุณกำลังแอบชอบใครเนี่ย ซึ่งคนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขาอาจจะกำลังคลั่งไคล้คุณอยู่ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป หกถ้วย มันจะมีความสัมพันธ์ที่แบบ ได้กลับมาคุยกัน หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ The Star หรือถ้าคุณไม่ใช่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วกำลังมาเรียนรู้กันในรูปแบบของการเป็นเพื่อนนะ Empress เขามองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาแบบชอบอยาก เขาก็แบบพยายามวิ่งไล่ตามหรือแสดงออกชัดเจนนะคะ The Magician เขาคนนั้นเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีฟอร์มมีอีโก้ แต่สำหรับคุณเนี่ยก็คือเขาอาจจะแสดงออกเต็มที่แบบไม่มีฟอร์มเลยนะ King ถือเหรียญหรือเขาแบบจะมาในรูปแบบที่แบบนิ่งๆ เก็บอาการ ตีเนียนๆก็ได้นะคะ อัศวินเหรียญเขาว่าสนใจคุณมานานแล้วนะคะ น่าจะชอบคุณมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเป็นคนที่ความรู้สึกช้าอาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไร มันจะไปในรูปแบบของเพื่อนก่อนนะ แล้วมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้น เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะแบบ รู้สึกชัดเจนแล้วว่าชอบคุณ รู้สึกว่าสนใจคุณ หรือเขาน่าจะสื่อสารได้ว่าคุณเองก็ชอบเขาเหมือนกัน หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณแอบชอบเขามานานแล้วนะคะ แล้วเขาเคยแสดงท่าทางที่นิ่ง ไม่ได้สนใจ หรือว่าไม่ได้มีใจ เขาเคยแสดงแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเขารู้สึกได้นานแล้วแหละว่าคุณชอบเขา แล้วเขาก็เพิ่งมารู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน เพราะเขาก็เลยมีการแสดงออกเนาะ แต่ในการแสดงออกอะว่าชอบคุณว่าให้ความสนใจคุณหรือมีความรู้สึกอะไรที่แบบมันเด่นออกมา แต่เขาก็ยังไม่ได้ขอคุณเป็นแฟน หรือไม่ได้มีการพูดจาอย่างเป็นทางการนะคะ แค่จะมีการแสดงออกทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น อาการก็จะประมาณนี้นะคะ ความแนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือแบบจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณมีความสุขในการคุยกับเขามากขึ้น คุณอาจจะมีความหวังในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ทั้งที่เมื่อก่อนนี้อาจจะเคยหมดหวังไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4อ่ะใครที่กำลังคลั่งไคล้คุณอยู่อาจจะเป็นคนที่คุณเคยชอบเขาคนที่คุณคิดอยู่ในใจคนที่คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะมาชอบคุณได้นะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็คือกำลังชอบคุณกำลังแบบว่าเดินหน้ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนนะทีเดียวอาจจะค่อยๆทำให้คุณเห็นว่าเนี่ยเขาก็สนใจคุณนะหรือค่อยมาเติมความหวังให้คุณว่าเฮ้ยฉันยังมีหวังอยู่นะก็จะประมาณนี้นะคะก็ยังไงก็ขอให้คุณสมหวังแล้วกันนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิป แล้วก็สำหรับใครที่อยากมีผิวขาวนะคะ นุ่นแนะนำนะคะเจลมะขามป้อมนะคะทำให้คุณขาวผิวใสนะคะราคาแค่69 บาทเท่านั้นยังไงนุ่นฝากด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อที่กองที่5นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครกำลังคลั่งไคล้คุณอยู่นะ10 เหรียญเป็นคนที่มีเงินมีทองมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเดวิลนะคะเป็นคนที่เขาอาจจะมีพันธะมีคนของเขาอยู่นะสี่ไม้เท้าเป็นคนที่มีครอบครัวมีแฟนนะคะ5ถ้วยอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ Hierophant เป็นคนที่จิตใจดีนะคะเป็นคนที่มีเหตุผลในการใช้ชีวิตเยอะ6เหรียญโดดเด่นไปในเรื่องของคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ Chariot มันจะมีการแบบว่าได้เดินทางหรือไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะหรือว่ามันจะมีการได้ปรับตัวเข้าหากันหรือมีการได้กลับมาเจอกันนะ Emperor เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณหรือเปล่าหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณ Wheel of Fortune มันมีการเดินทางมาพบกันมาเจอกันนะคะ1เหรียญเขาอาจจะมีอะไรให้คุณน่ะ เซอร์ไพรส์นะคะหรือว่ามีของขวัญของฝากคำพูดดีๆให้คุณนะคะ High Priestess แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในรูปแบบของความลับนะอาจจะไม่ได้ให้สถานะชัดเจนหรือว่าเป็นคนที่คุณต้องคบแบบหลบๆซ่อนๆนะคะ3ดาบมาอ่านความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะมีเจ้าของนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีการพูดคุยกันมีการได้ไปเที่ยวกันมีการได้สื่อสารกันมีการได้รับสิ่งดีๆทั้งความรู้สึกทั้งสิ่งของแต่จะเป็นความรู้สึกสิ่งของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันจะเป็นอยู่ในเรื่องของแบบรูปแบบของความลับไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้นะคะเหมือนมันเป็นเรื่องที่คุณกับเขารู้กันแค่2คนแล้วมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยน่าจะมีคนของเขานะคะหรือไม่งั้นคุณเองก็มีคนของคุณหรืออาจจะมีเจ้าของแล้วทั้งคู่นะคะมาชอบกันเนาะมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขแต่มันก็ไม่สุดอะค่ะมันเหมือนมีความสุขด้วยแล้วก็มีความทุกข์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยเพราะว่าไม่สามารถแสดงออก ให้คนอื่นรู้ได้ มันจะมีได้แค่โมเมนต์ของคุณกับเขาแค่2คนนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่หลบซ่อน เป็นความสัมพันธ์ที่เก็บไว้แค่2คนนะคะ ถ้าคุณยอมรับได้ก็คือคุณก็จะมีความสุขกับมัน แต่ว่าในความสุขมันจะไม่ได้ยั่งยืนนะ มันก็ต้องมีความทุกข์ตามมาเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์แบบนี้ ก็สรุปว่าใครที่กำลังคลั่งไคล้คุณนะคะ เป็นคนที่อาจจะแฟนเก่า คนรักเก่า หรือคนที่คุณรู้จักอยู่ อาจจะเป็นหัวหน้างานคุณ หรือเป็นคนที่แบบรู้จักกันมานานแล้ว เป็นคนที่มีเจ้าของ เป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย มันก็จะไปในรูปแบบที่คุณกับเขามีความสุขกันมากนะคะ ได้พูดคุยได้คบกัน ได้รักกันนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย เนื่องจากมันมีปัญหารักสามเศร้านะคะ ทำให้ตัวเขามีเจ้าของ ก็ตัวคุณมีเจ้าของ หรือมีเจ้าของทั้งคู่ ซึ่งจะเป็นในรูปแบบประมาณนั้นนะคะ ยังไงนุ่นก็ขอใจช่วยนะคะ ขอให้ความรักครั้งนี้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ขอให้คุณนะคะ เจอความรักที่ดี ที่แบบสามารถเปิดเผยได้แล้วกันเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิป แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการมีผิวขาวนะคะ มีอยากได้ผิวกระจ่างใสนะคะ ใช้เจลมะขามป้อมตัวนี้ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 69 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามกันนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย